สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผม QTayMe ครับ และที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือนี่ HUAWEI Pura 70 นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นเรือธงจาก huawei เลยในปีนี้ปีล่าสุดนั่นเองนะครับ เราก็ต้องบอกว่าตัวนี้เหมือนเป็นตัวเริ่มต้นนะในซีรีส์ของ Pura 70 นะครับ ตัวนี้ก็คือ huawei Pura 70 เนาะ แล้วก็ขึ้นไปอีกก็จะมี เจ็ดสิบ Pro แล้วก็ตัวสูงสุดก็คือ เจ็ดสิบ Ultra นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่ามาดูกันว่าตัวเริ่มต้นอย่าง Pura 70 นั้นจะดีจะเลิศขนาดไหนในการกลับมาครั้งนี้ของ huawei นะครับ ที่ไม่มีตระกูล P แล้วแต่ว่าจะใช้เป็นชื่อว่า Pura ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูในเรื่องของการใช้งานกันนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่สงสัยว่าเออ Google แอปต่างๆมันยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ดีไซน์ตัวเครื่องในปีนี้ต้องบอกว่ามีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของโมดูลของกล้องนั่นเอง ที่เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Penrose Triangle นะครับ หรือที่คนรู้จักกันในชื่อของรูปแบบที่เป็นไปไม่ได้ ซึ่งก็เป็นการสื่อนะครับว่า huawei สามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ครับแต่ต้องบอกว่าดีไซน์โมดูลกล้องแบบนี้นั้น โอ้โห ฝุ่นจับใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เช็ดยากด้วยนะฮะ อันนี้ก็แจ้งไว้ แต่โดยรวมแล้วดีไซน์ของ huawei Pura 70 นั้นก็เน้นความเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าฝาหลังเนี่ยเมื่อสะท้อนกับแสงแล้วก็มีความเล่นกับแสงระยิบระยับให้เห็นอยู่นะครับ ว่าเป็นลูกเล่นที่สวยงามมากๆ และตัววัสดุของฝาหลังเองก็เป็นกระจกครับจากการหาข้อมูลนะครับ เฟรมเครื่องเขาบอกว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งด้านซ้ายนี่เรียบๆเลยนะครับ ด้านขวาเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power ครับ ที่มีสีแดงมาให้ด้วยนะ ด้านบนมีไมค์หนึ่งตัวครับ ส่วนด้านล่างมีลำโพงนะครับ มีไมค์อีกหนึ่งตัว มากับ ยู เอส บี ซี แล้วก็ช่องใส่ซิม ที่ใส่ซิมใส่ได้สอง นาโนซิมด้วยกันครับ ไม่สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ดีไซน์หน้าจอนี่ชอบมาก เพราะว่ามากับหน้าจอกระจกแบบแบนเรียบเลยนะครับ ทำให้สามารถใช้งานได้ง่ายนั่นเอง แถมขอบจอบางมากๆเลยในทุกๆด้านเลยนะครับ บนซ้ายขวาหรือแม้แต่ด้านล่างเองครับ อันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมสุดๆ พร้อมดีไซน์เจาะรูกล้องหน้านะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่อะไรครับ ถือว่าโอเค และกระจกหน้าจอนี้ไม่ธรรมดาเป็นคุนหลุนกลาสรุ่นที่สองครับ ขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของการปกป้องหน้าจอของเราจากการแตกร้าวแล้วก็รอยขีดข่วนนะครับ ตัวเครื่องมีเรทการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกแปด นะครับ โดยรวมแล้วจับถือเนี่ยก็ไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อย กับอีก เจ็ด กรัมกำลังดีเลย สเปคหน้าจอของเขานะครับเป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี ครับ จอมีขนาดอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วกำลังดีครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเนาะ จอมีความละเอียดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันส สองร้อยห้าสิบหก ครับ จอ หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ แล้วก็รองรับความสว่างสูงสุดที่ สองพันห้าร้อย nits นะครับ ใช้กลางแดดนี่บอกเลยว่าสบายครับ แถมยังมากับ High Refresh Rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วยนะครับ เรียกว่าด้านจอเองก็จัดมาให้เราเต็มแบบระดับเรือธงกันเลยทีเดียวใช้ชมคอนเทนต์ต่างๆได้อย่างจุใจคมชัดนะครับ แล้วก็แน่นอนในเรื่องของ YouTube นั้นสามารถแสดงผลได้สูงสุดเลย แล้วก็สามารถแสดงผล เอช ดี อาร์ ได้ด้วย ส่วนการใช้งานของ Netflix เองก็โชว์เป็น วาย วาย แอล สาม นะครับ แล้วก็ไม่ได้รองรับ เอช ดี อาร์ ส่วนความละเอียดอยู่ที่ เอส ดี นะครับ แอบเสียดายนิดหน่อย แต่ว่าการใช้งานชม สตรีมมิ่งทั่วไปก็ถือว่าคมชัดนะครับ ส่วนลำโพงนะครับมี สอง ตัวเป็นสเตอริโอเนาะตรงที่คุยโทรศัพท์ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่างขวาอีก หนึ่ง ตัวนั่นเองต้องบอกว่าเสียงดีนะครับ มีมิติแล้วก็ดังด้วย
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม หยดน้ำตา ฉันลงหน่อยได้ไหม
ทางด้านสเปคก็มากับชิปตัวใหม่อย่าง Kirin เก้าพัน เอส หนึ่ง ครับ จี พี ยู ก็ใหม่ครับ Marian เก้าหนึ่งศูนย์ แรมนี่ สิบสอง กิก แล้วก็ความจุตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ตัวนี้เป็นชิปขนาด เจ็ด นาโนเมตรนะครับ แต่ต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับ เรื่องของความแรงก็เรียกว่าไม่ธรรมดา เล่นเกมปรับภาพสวยแบบขั้นสุดเนี่ยก็ยังเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานทั่วไปนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ในเรื่องของความร้อนก็ต้องบอกว่าพอปรับภาพสุดหรือว่าสูงเนี่ย มันก็มีความร้อนอยู่แต่อยู่ในขั้นที่เรียกว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ร้อนจี๋จนไม่สามารถถือเครื่องได้ ก็เรียกว่าอุ่นๆ ร้อนนิดๆนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมากันที่กล้องกันบ้างนะครับ ซึ่งกล้องใหม่ของ huawei เนี่ยจะเรียกว่า X-Mate Style นะครับ ก็คือเรียกว่ามีสไตล์เป็นของ huawei เองเลย พร้อม เอ ไอ Algorithm ในการปรับภาพในซีนต่างๆให้เรานะครับ กับกล้องหลักเลยที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Lightning Camera มีกล้อง Ultra Wide ครับที่ สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้องซูม Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซลครับ มีการสั่น โอ ไอ เอส ด้วยซึ่งภาพถ่ายออกมาต้องบอกว่าน่าประทับใจมากๆเลยนะครับ ในการเก็บรายละเอียดต่างๆ Dynamic Range ต่างๆ ก็เก็บได้ครบแสงเงาต่างๆ เรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับ รูปที่ถ่ายยากๆ ที่มีแสงต่างกันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ อันนี้รวมไปถึงเลนส์ซูมเองด้วยนะครับ มาดูระยะซูมกันดีกว่านะครับ ลองให้ดูตั้งแต่ หนึ่ง เท่านะครับ สอง เท่า มีซูม ห้า เท่านะครับ อันนี้เป็นสเปคของเลนส์ซูมที่เขาให้มาเลย Telephoto นะครับ คมชัดมากๆนอกจากนั้นก็มี สิบ เท่านะครับ เป็นดิจิตอลซูม ซึ่งภาพออกมาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็ดันไปสุดๆเลยได้ ห้าสิบ เท่าครับ ยอมรับเลยนะครับว่ากล้องถ่ายสวยจริงๆ แล้วต้องบอกว่าโทนเนี่ยเป็นโทนแบบออกไปแนวธรรมชาติไม่ค่อยปรุงแต่งเท่าไหร่นะครับ อย่างการถ่ายอาหารต่างๆออกมาก็สีสันสดใสแต่ไม่ได้เวอร์จนเกินไป ในส่วนของรูป Portrait นะครับ สามารถถ่ายได้สวยมากเหมือนกันนะครับ ตัดขอบได้เนียนกริบเลยนะครับ ก็ได้ที่ระยะ หนึ่ง เท่า สอง เท่า แล้วก็ สาม เท่านะครับ ก็เลือกได้เลย ภาพถ่ายกลางคืนก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ โดยจริงๆแล้วถ่ายด้วยเลนส์หลักเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ Night Mode เลยนะครับ แต่พอใช้ Night Mode แล้วต้องบอกว่าสามารถเก็บแสงเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดียิ่งขึ้นไปอีกระดับเลยนะครับ ก็แนะนำเลยใครอยากถ่ายรูปกลางคืนก็ใช้ Night Mode เนี่ยจะได้ภาพที่สวยกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับแถมยังใช้ Night Mode กับการซูมได้ด้วยนะครับ อย่าง สอง เท่านะครับ ห้า เท่า หรือว่า สิบ เท่าเองนะครับ ก็ยังออกมาเก็บรายละเอียดได้ดียิ่งขึ้นด้วย ใช้กับเลนส์ Ultra Wide ก็ได้นะครับ Night Mode นะครับ ก็เก็บรายละเอียดต่างๆได้ดียิ่งขึ้น แต่ว่าสีเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างเลยจากเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ telephoto ครับแต่ถ้าเลนส์ Ultra Wide ในช่วงตอนกลางวันเนี่ยก็เรียกว่าสุดยอดนะครับ สีไม่ได้เพี้ยนไปจากเลนส์หลักกับ telephoto เลยนะครับ แล้วเก็บ Dynamic Range ได้ดีมากๆ และตัว Ultra Wide เองก็ใช้ถ่าย super macro ระยะใกล้ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีฮะในส่วนกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลครับ ซึ่งจากการใช้งานก็ต้องบอกว่าชอบเหมือนกันนะครับ ได้โทนในแนวแบบธรรมชาติดีและชอบตรงที่ปรับความกว้างได้นะครับ จาก หนึ่ง เท่าเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ แล้วก็กว้างสุดๆไปเลยก็จะใช้คำว่า wide นะครับ ซึ่งกว้างมาก ซึ่งโทนเขาก็ค่อนข้างธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้จะปรับหน้าใสให้เราใสได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าทำให้จนเราหน้าแบบลอยหลอกจนเกินไปจะถ่ายย้อนแสงอะไรก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถถ่าย portrait หน้าชัดหลังเบลอก็ตัดขอบได้สวยงาม ในส่วนของวิดีโอสามารถอัดได้ที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส สูงสุดสำหรับกล้องหลังนะครับ ซึ่งวิดีโอเป็นสิ่งที่ huawei ทำได้ดีแบบเจ๋งมากๆเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการกันสั่นและเก็บรายละเอียดต่างๆ วิดีโอก็เปิดหน้าใสได้ด้วยนะครับ แต่ความละเอียดจะถูกลดลงมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ครับและกล้องหน้าก็ให้มาครับที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ก็สามารถถ่ายได้นะครับ รายละเอียดต่างๆเก็บได้ดี แล้วก็การสั่นทำงานได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน และเปิดโหมดหน้าใสได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็ทำให้หน้าเราใสบลิงขึ้นนะครับ แล้วก็การสั่นก็ยังคงทำงานได้ดีเช่นเดียวกันสำหรับแบตเตอรี่ก็ให้มาที่ความจุ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อาจจะน้อยกว่ามาตรฐานไปประมาณร้อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วใช้งานได้ยาวนานเลยครับ จากการใช้งานจริงใน หนึ่ง วันนี้เรียกว่าสบายๆเหลือๆนะครับ เรียกว่าใช้เกิน สิบสอง ชั่วโมงได้เลยนะฮะ ก่อนที่จะต้องชาร์จ และในการชาร์จเขาก็ให้หัวชาร์จความเร็วมาถึง หกสิบหก วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ทดสอบการชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นเวลา สามสิบ นาทีผมได้แบตกลับมาอยู่ที่ หก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไวเลยทีเดียว ในด้านซอฟต์แวร์เนี่ยก็รันด้วย อี เอ็ม ยู ไอ สิบสี่จุดสอง นะครับ หลายคนเป็นห่วงว่าเออมันจะใช้พวกแอป Google ได้ไหม ผมบอกตรงนี้เลยว่าใช้ได้ครับ โดยการติดตั้งแอป สอง ตัวที่อยู่ในแอป Gallery นะครับ คือ Micro G Service แล้วก็ Micro G Companion ครับ หลังจากนั้นเข้ามาใน Setting แล้วก็ User Account นะครับ มันก็จะมี Google โผล่ขึ้นมาละ อันนี้ก็แค่ Sign in Account ของคุณเข้าไปครับ แล้วก็ดาวน์โหลด Gbox ในแอป Gallery ด้วยนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมี Google Play Store ให้เราใช้กันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปเหมือนเราใช้มือถือ Android ปกติเลย ก็จะสามารถใช้งานแอปของ Google ได้ปกติเลยนะครับ อันนี้คือแอปทั้งหมดที่ผมใช้ของ Google นะก็ใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็น Gmail Map YouTube Drive นะครับเอ่อ Keep Note ก็ใช้ได้ Calendar Photo เรียกว่าใช้งาน Google แอปต่างๆเนี่ยได้ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ ในส่วนของ อี เอ็ม ยู ไอ เองก็มีลูกเล่นอย่าง เอ ไอ ต่างๆ ที่ช่วยให้การใช้งานเราง่ายขึ้นนะครับแอปโคลนก็มีให้นะครับ ตัวนี้ใช้ชื่อว่าแอป Twin เนาะ ก็สามารถเล่นโซเชียลมีเดียสอง Account ได้นะครับ เอามาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับ HUAWEI Pura 70 ตัวนี้นะครับเป็นยังไงนะฮะต้องบอกราคาก่อนเลยตัวนี้เปิดตัวมาที่ไทยเนี่ย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเอ่อสิบ บาทก็ สามหมื่น แล้ว แต่ก็มากับอยู่ใน range เรือธงไงเป็นเรือธงที่ไม่ถึง สามหมื่น นะครับถือว่าน่าสนใจแล้วตัวเริ่มต้นนะครับใครที่ไม่อยากโอ้โหต้องไปจ่ายถึง สามหมื่น สี่หมื่น เนี่ยในตัวของอ่า Pura 70 Pro แล้วก็ เจ็ดสิบ Ultra เนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ที่แบบว่าสวยหรูดูแพงเรียบมินิมอลแบบนี้นะครับและที่สำคัญคือเป็นตัวเดียวเลยที่มากับหน้าจอแบนเรียบอย่างนี้ขอบไม่โค้งนะฮะใครที่ชอบจอแบนก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับแล้วก็อยู่ในไซส์ที่เรียกว่ากระชับมือพอดีไม่ได้ใหญ่ไปนะฮะนี่เลยถือแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเข้ามือดีนะครับด้วยความเหลี่ยมของตัวเครื่องด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้หลุดมือง่ายๆแน่นอนหน้าจอเรียกว่าจัดมาเต็มเหมือนกันดีนะครับลำโพงคู่ดีเยี่ยมแบตเตอรี่ก็อึดมากๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นจุดเด่นของ huawei เขาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่สมาร์ทวอชแล้วสมาร์ทโฟนก็ใช้แบตได้อึดเช่นเดียวกันครับแล้วก็เรื่องของชิปประมวลผลนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นที่ถือว่าโอเคใช้ได้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับในเรื่องของความแรงด้วยในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของชิปต่างๆนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้ดีเล่นเกมได้ทำอะไรได้หมดเลยนะครับในเรื่องของความร้อนก็เรียกว่าน้อยมากๆแล้วก็เรื่องของกล้องครับที่เรียกว่า huawei พัฒนามาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับในการถ่ายภาพต่างๆออกมาสวยงาม portrait ก็สวยมากๆนะครับแต่ต้องบอกว่าโทนภาพนั้นจะออกไปทางแนวแบบสมจริงธรรมชาตินะครับ แต่ว่าคุณสามารถเปิด Beauty ได้นะอ่าเป็นความสมจริงที่เปิด Beauty ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูว่าคุณชอบโทนประมาณนี้หรือเปล่านะครับ แต่เมื่อเทียบกับแบรนด์จีนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าหน้าบลิงหน้าใสกันเวอร์วังไปเลยนั่นเองครับ แต่ huawei ยังคงความธรรมชาติไว้อยู่ แล้วก็ในการใช้งานแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานพวก Google Application ต่างๆ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store ได้เลยนะครับก็เรียกว่าใช้งานได้ เก้าสิบ ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ถือว่ายอดเยี่ยมในทุกๆด้านเลยนะฮะ จะมีติดก็แค่เรื่องของการใช้ ห้าจี นั่นเองที่ยังไม่สามารถใช้ได้ครับ อ้าว ใครที่เป็นแฟน huawei หรือว่าอยากจะกลับมาจับ huawei ผมว่าตัวนี้น่ากลับมาจับแล้วนะครับ ด้วยความ เอ่อ หลายๆอย่างเนาะที่มันกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้งานแอปของ Google นั่นเองก็สามารถติดตั้งใช้งานได้แล้วครับ ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่คิดถึง huawei กลับมาใช้ตัวเริ่มต้นตัวนี้ก็เรียกว่าน่าจะพึงพอใจกันกับ huawei Pura 70 ครับ